สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรสจะมาอ่านนิทานก่อนนอนให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรื่อง คนเลี้ยงแกะกับลูกเสือ วันหนึ่ง ขณะที่คนเลี้ยงแกะกำลังต้อนฝูงแกะของเขากลับบ้าน ก็มีลูกเสือตัวหนึ่งเดินตามฝูงแกะมา คนเลี้ยงแกะจึงตัดสินใจเลี้ยงลูกเสือเอาไว้ร่วมกับแกะของเขา โดยคิดแผนการร้ายขึ้นมาได้ว่า เมื่อลูกเสือโตขึ้น เขาจะใช้มันไปขโมยแกะของเพื่อนบ้าน เมื่อลูกเสือเติบโตขึ้น คนเลี้ยงแกะก็สั่งให้มันไปขโมยแกะของเพื่อนบ้านตามที่เคยตั้งใจไว้ และเมื่อเจ้าเสือทำสำเร็จ คนเลี้ยงแกะก็จะแบ่งเนื้อแกะให้มันกินเป็นการตอบแทน เมื่อเพื่อนบ้านเห็นว่าแกะของพวกเขาค่อยๆหายไปทีละตัว จึงพากันล้อมคอกอย่างหนาแน่น อีกทั้งยังนำสุนัขเลี้ยงแกะมาเลี้ยงไว้เพื่อป้องกันผู้ที่จะมาขโมยแกะ ทำให้เสือไม่สามารถขโมยแกะได้อีกต่อไป มันจึงได้รับเนื้อแกะเป็นรางวัลเหมือนเช่นเคย จนมันหิวโซเป็นอย่างมาก ในที่สุดเมื่อเจ้าเสือทนความหิวโหยไม่ไหว มันก็ค่อยๆจับแกะในคอกของชายเลี้ยงแกะกินวันทีละตัวทีละตัว ขณะที่ชายเลี้ยงแกะก็ได้เพียงแค่เฝ้าดูลูกเสือที่เขาเลี้ยงมากินแกะของตนเองจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว จบแล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ